วันนี้ได้เวลาตัดแต่งกิ่งสูงกันอีกแล้วค่ะ วันนี้น้องมดก็อยู่ที่บ้านลุงเซลนะคะ ลุงเซลบอกว่าให้ช่วยตัดแต่งกิ่งต้นตะขบต้นนี้ให้หน่อย
คะ
น้องมดก็รีบมาเลยนะคะ
ค่ะ
เพราะว่ามีเลื่อยตัดแต่งกิ่งสูงตัวนี้หายห่วงเลยค่ะ มาถึงนะคะ น้องมดก็ลงมือตัดทีละกิ่งเลยค่ะ ตัดเสร็จในส่วนของต้นตะขบเรียบร้อยแล้วนะ ต้นดูโปร่งขึ้นมาเลยค่ะ
คะ
การตัดนะคะ ไม่เหนื่อยเลยค่ะ เหนื่อยตอนการยกไปทิ้งนะคะ เลื่อยตัดแต่งกิ่งสูงโอซุกะตัวนี้นะคะ
คะ
สามารถเลื่อยไม้หนาแล้วก็ไม้เนื้อแข็งได้หมดเลย ยกไปทิ้งเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะมีต้นพุทราต้นนี้ด้วยค่ะ ต้องทำการตัดแต่งกิ่งให้หมดเลยนะคะ ต้นพุทราต้นนี้มีหนามนะคะ
คะ
แล้วก็จะมีต้นกาฝากมาเกาะด้วยค่ะซึ่งน้องมดเองก็ค่อยๆ
ค่ะ
ตัดไปทีละกิ่งนะคะ ตั้งแต่มารู้จักกับเลื่อยตัดแต่งกิ่งสูงโอซุกะตัวนี้นะคะ กิ่งไม้แถวบ้านหรือว่าแถวลุงป้านาอานะคะ น้องมดก็ทำกันจับตัดแต่งกิ่งหมดเลยค่ะ มีความแข็งแรงทนทานค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ผู้หญิงแบบน้องมดนะคะ ก็สามารถใช้งานได้ค่ะ น้ำหนักเบานะคะ
ค่ะ
แล้วก็ตัดได้ง่ายปรับความยาวได้ตามความต้องการสี่ระดับเลยค่ะ ยาวสูงสุด สามจุดหนึ่ง เมตร บ้านไหนที่มีสวนหรือว่ามีต้นไม้เยอะๆนะคะ มีติดบ้านไว้คือดีเลยค่ะ ได้ใช้งานคุ้มแน่นอนค่ะสามารถถอดออกมาแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ตัดแต่งกิ่งได้เลยนะคะ ตัดไปตัดมานะคะน้องมดก็แอบตกใจค่ะ ตัดได้กองใหญ่มากเลยนะ และต้นนี้นะคะ
คะ
ที่น้องมดบอกไว้มีต้นกาฝากค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นกาฝากนะคะ ที่มาเกาะ น้องมดก็จะทำกันตัดทิ้งให้หมดเลยค่ะเลื่อยตัวนี้นะคะ
ค่ะ
สามารถเลื่อยไม้ท่อนหนาๆได้หมด และเลื่อยตัดแต่งกิ่งสูงวันนี้ที่น้องมดใช้ก็จะเป็นแบบใหม่
เลย
เดี๋ยวพามาดูนะคะว่าใหม่แบบไหนนี่เลยค่ะขั้วจะมีตัวผู้กับตัวเมียนะคะ
ค่ะ
รูปทรงครึ่งวงกลมตัดแต่งกิ่งสูงนะคะเขามีการเก็บข้อมูลแล้วก็พัฒนาสินค้าตลอดเลยด้ามต่อแบบเก่านะคะ
เลือดค่ะ เลยค่ะ
ประกอบยากเขาก็เปลี่ยนให้ง่ายขึ้นค่ะมีเพิ่มเส้น
ค่ะ
stop line ตรงด้ามเพื่อบ่งบอกว่าเราต่อด้ามที่ถูกไม่ต้องลุ้นต่อง่ายขึ้นใช้งานได้แน่นอนค่ะ
ต้อง